ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร นายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสได้กำหนดจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานในศูนย์คัดกรอง และการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดรักษา หรือครูขอ จังหวัดนราธิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าการจัดอบรมโครงการดังกล่าวเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานในศูนย์คัดกรอง และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดนราธิวาส และสร้างสมรรถนะของวิทยากรหลัก สู่การพัฒนาศักยภาพให้แก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดให้มีประสิทธิภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งมีวิทยากรจากผู้ผ่านการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานในศูนย์คัดกรองและศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ครูกอ ระดับประเทศมาให้ความรู้และข้อเสนอแนะ ทั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ปฏิบัติงานในศูนย์คัดกรองระดับอำเภอ ประกอบด้วยผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดระดับอำเภอ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดในโรงพยาบาลทุกแห่ง และผู้อำนวยการ และผู้รับผิดชอบในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ผู้แทนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ผู้แทนจากสำนักงานตำรวจผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมรับมอบเกียรติบัตรในโครงการด้วย ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร